มาตอบคำถามของน้องคนนี้นะคะ ถามว่า很可爱กับ好可爱มันเหมือนหรือต่างกันยังไง แต่ว่ามันแปลว่าน่ารักมาก คือไปหามาแล้วด้วยนะอ่ะแบบนี้เลยค่ะคำบอกระดับในภาษาจีนที่แปลว่ามากเนี่ย นอกจากคำว่า很แล้วจริงๆเนี่ยยังมีคำว่า非常ด้วยนะ แล้วก็ในภาษาพูดที่นิยมใช้กันก็คือคำว่า好ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเอาคำว่า好หรือ很เนี่ยวางข้างหน้า adjective คือคำคุณศัพท์อย่างเช่นคำว่า可爱นะคะ บอกลักษณะที่น่ารักนะคะ น่ารักมากจะพูดว่า很可爱ก็ได้ หรือจะเป็น好可爱ก็ได้เหมือนกัน หรือเวลาที่เราเจอของมาโอ๊ยแพงมากเลย จะพูดว่า很贵ก็ได้นะคะ หรือจะพูดว่า好贵ก็ได้เช่นกัน คือแปลว่าแพงมาก ไปเจอแบบหนุ่มนะคะ โอ้ยหล่อมากนะคะ จะพูดว่า很帅โอเค可以หรือจะเป็น好帅也可以很容易ง่ายมาก หรือจะเป็น